หัวคิ้วพี่เขาจิกลงมาอย่างนี้เห็นไหมฮะ
อืม
มีรอยยับตรงนี้ หนังตาอะไรพวกนี้มันก็ตกลงมาปิดตาดำนั่นแหละครับก็ทำให้ดูแบบมีอายุดูเหนื่อยอะไรพวกนี้เรื่องของพี่เขาเนี่ยเป็นคนที่ข้างล่างนี่ตกเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
ดูมีอายุกว่าที่ควรจะเป็นน่ะต้องการเพิ่มความเด่นให้หน้าให้มันมีมิติพี่เขาก็เลือกทำจมูกด้วย
ค่ะ ขอให้พี่เงยนิดนึงได้ไหมคะ columella ถูกยืดขึ้นด้วย คือเวลาการ
ใช่
open เนี่ยให้ดูรูปเดิมเลยนะคะ เห็นไหมรูจมูกก็จะสวยขึ้นด้วยนะคะ
อ่ามันมันโดนดึงขึ้นตามการยืดของเรา เพราะว่าปกติการทำแบบเปิดเนี่ยเราไม่ได้ใช้ซิลิโคนดันนะ
ใช่
มันเป็นการยืดเอากระดูกอ่อนพี่เขายืดขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เพราะเนี่ยไอ้พวกรูจมูกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะตามขึ้นไปด้วยอ่ะเพราะงั้นมันก็จะทำให้ดูเป็นธรรมชาติกว่าเรายัดซิลิโคนเนาะ
พี่อิมนี่ดู happy เลย
อ่า
พี่มากมากพี่อิมค่ะหลังจากทำไปครบสามเดือนเราเป็นยังไงบ้าง
มาก เปลี่ยนเยอะ
เป็นยังไง
ลูกค้าบอกหายไปสามสิบปี
โอ้ยจริงเหรอ
ลูกค้าบอกเหลือยี่สิบปลาย
โอ้
ไม่ต้องกลัว ต้องรีบทำ ยิ่งช้ายิ่งสวยช้า
โอ้โห confirm เลยนะพี่อิม
No pain no gain
อ๋อ ชอบค่ะ